สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี มนิสาแก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า เจอกันอยู่สวนคือเก่าพี่น้องจ้า เจอกันอยู่สวนคือเก่าจ้า เลาะเบิ่งสวนคือเก่าพี่น้องจ้า เลาะดูพืชผักสวนครัวน้องมนิสาเหมือนเดิมนะคะ ปลาถั่วพู ถั่วพูชุดใหม่ขึ้นแล้ว ดกคือเก่า ถั่วพูมันสิขึ้นเป็นชุดๆเนาะ หมดชุดหนึ่งมันก็ขึ้นชุดหนึ่ง หมดชุดนี้มันก็ขึ้นชุดใหม่ ดกสุดๆพี่น้องจ้า ดกตลอดกาล อ๋อ อันนี้เก็บได้ละ นี่ อันนี้เก็บได้แล้วนี่ เก็บได้แล้ว นี่ มะเขือ มะเขือส้มอันนี้เป็น เป็นลูกละ มะเขือส้มนี่เป็นลูกแล้ว จับ พี่น้องจ้าเนี่ย มะเขือ มะเขือพวง มะเขือน้อย มะเขือเทศตำส้ม เมื่ออันนี้มันออกมาถนนเด่นเบิ่ง สวยงามมากเลย เป็นพวงพวงเลย พวงมักไง จับแห้งมันสิหัก จับแห้งมันจะหักของคุณยาย บล็อกเคอรี่บอกอันนี้บอก นี่ บล็อกเคอรี่บอกพี่น้องจ้านี่ เป็นแล้วบล็อกเคอรี่คุณยาย ชมสวนก่อนค่ะ บัดนี้เก็บของแล้วส้มนำบ่ได้ได้พี่น้องจ้า มนิสาเฮ็ดเอง เดี๋ยวมนิสาจะทำเอง เก็บของแล้วไปกับมนิสาไม่ได้แล้ว อ๋อ อันนี้ก็แตกแท้ เดี๋ยวสิมาตัด กะเพรา กะเพราแตกงามๆ เดี๋ยวจะมาตัด เดี๋ยวจะมาตัด อย่างละกำสองกำสามกำพี่น้องจ้า มือหนึ่งตัดตลอด นี่อันนี้หากระขึ้นใหม่เดี๋ยวสิมาตัด ให้มันแตก ตัดยอดนี้ มันก็สิแตกออกข้างๆแบบนี้เป็นพุ่มงาม อันนี้ก็ตัดยอดนี้ นี่ตัดบงนี้ อันนี้มันก็แตกออกใหม่ กิ่งข้างๆนี่ก็แตกออกใหม่เป็นพุ่มใหม่อีก ก็ได้งามงามเลย เก็บของซุมือพี่น้องจ้า โอ้ต้นนี้ก็งามได้นี่ เดี๋ยวสิมาตัดกะเพรานี่ มันสิแก่ มันแก่เขาจะไม่ซื้อ ตัดของสมปิพี่น้องจ้าย่างไปทางใดก็เห็นอย่างก็เอาใส่กระสอบถือกระสอบอันนึงแล้วก็ เก็บไปนำสวนนี่ มีอย่างขายได้ก็เก็บใส่กระสอบแล้วก็ยังไปอัน ยังไปเลือกไปแยก ถั่วพูน้ำ ผักน้ำหลายอย่าง อ่าอันนี้ก็เก็บได้ละเก็บได้หลายอยู่ได้มื้อนี่ เก็บได้หลายอยู่ถั่วพูก็เก็บได้อยู่ อ่าลูกนี่บ่เห็นได้เนาะเมื่อวานนี่เนาะ เกือบจะแก่แล้วแต่ยังไม่แก่เดี๋ยวมื้อนี้สิมาเอา วันนี้จะมาเอานี่หลายหน่วยอยู่ พอดี ชมสวนไปกับมนิสานะคะ นี่ถั่วพูรุ่นใหม่ขึ้นแล้วพี่น้องจ้าอันนี้แปลงใหม่จากคุณยายว่านยังอันนี้ ยังไม่ขึ้นเลยอันนี้แปลงใหม่ แปลงใหม่คุณยายของยังไม่ขึ้น ลูกกับแม่ก็เฮ็ดไปคนละทางพี่น้องจ้าบ่ได้ถามฮอดกันดอก มาฮอดแม่ก็เฮ็ดล่ะ มาฮอดลูกก็เฮ็ดของลูก แม่ก็เฮ็ดของแม่ไปบ่เห็นฮอดกันพุ่นละไปเจอกันตอนเที่ยงพุ่นละ ไปเจอกันตอนเที่ยงที่เก็บของเสร็จแล้วตอนห่อแมลง <laughs> อันนี้ก็มาสิมาตัด กำลังขึ้นมานิสาวขี้หมูมาใส่พี่น้องจ๋ากำลังแตก โหระพา ใบโหระพากระตัดกระขายกระ แตกน้ำบ่ทันพี่น้องจ้า คุณยายกำลังเสียบใหม่อีก คุณยายกำลังขึ้นแปลงใหม่อีกนี่ โหระพานี่ก็ขายดีเพราะว่าคุณยายอันบ่ได้ใช้สารเนาะ มันก็ใบบ่งามปานใดหั่นละ มันก็บ่คือใบแบบ ที่เขาอันใส่ยาเนาะใบใหญ่ใบเขียว นี่ของคุณยายสิเป็นกากเป็นก้านเป็นด่างแบบนี้ ขายดีพี่น้องจ้า แตกใหม่ล่ะมนิสาเอาขี้หมูมาใส่มือนะ กำลังแตกโอ้กำลังแตกเขียวเลย เขียวปืดขึ้นเลยนี่พี่น้องจ้านี่ กำลังงามกำลังงามมีสุย่างพี่น้องจ้า เช้ามากก็ถือกระสอบอันนึงแล้วก็ไปละยางทั่วสวนพอละ จนคุณยายไปตลาดพอละยังเจอกัน นี่คุณยายก็มีคือกันได้ผักกาดขาวเนี่ย ผักกาดขาวแปลงนี้ของคุณยายนี่ ผักรวมเนาะ ผักรวมมีผักกาดอันกรอบนำ มีกะหล่ำนำ มีผักกาดขาวนำ แปลงหนึ่งมีหลายอย่าง แปลงหนึ่งมีทุกอย่างเลย ผักกาดขาวผักกะหล่ำ ผักกาดกรอบ อยู่นำกันหมด นี่เห็นบอกพี่น้องจ้ามันห่ออะไรได้นี่ ผักกาดอันนี้มันสิห่อเนาะผักเมืองหนาวพี่น้องจ้านี่ ผักกาดกรอบนี่ผักสลัดกรอบ หัวนึงหัวนึงนี่เป็นกิโลสองหัวกิโลก็มี ผักกาดกรอบนี่ห่อแล้วค่ะถ้าอากาศมันหนาวมันสิห่อพี่น้องจ้า ปีนี้ละบ่งามปีที่แล้วหอนโอ้ยตาสะอ่อนคัก ปีที่แล้วคักคักคักผักคุณยายปีนี้มันหอนพี่น้องจ้า หน้าหนาวอยู่มันหาหอนเนาะมันก็เลยบ่เป็น ผักเมืองหนาวมันก็เลยบ่เป็น ผักเมืองหนาวมันก็เลยไม่ห่อ ผักคุณยายหันบ่ออกหลายอย่าง ผักคุณยายไม่ออกหลายอย่าง มันออกอยู่มันหาออกบ่หลายเนาะมันบ่ออกคือปีตะเก่านี่ เห็นบ่ แน่นอักตักเลยได้นี่ แน่นแท้สลัดกรอบ หัวเป็นหัวยกขายเป็นหัวเดี๋ยวก็ตัด เดี๋ยวก็ตัดทางไตเลย ตัดข้างล่างเลยเป็นหนึ่งหัว พอดีละปีใหม่พี่น้องจ้าอีกอาทิตย์สองอาทิตย์ อีกสองอาทิตย์เนาะสองอาทิตย์กว่าๆพอดีปีใหม่ตัดได้ค่ะตัดยกหัวเลยหัวละสามสิบสี่สิบถ้าผักแพงพี่น้องจ้า เอาไปสร้างขีดขายผักแบบนี้ฮะ ผักนี้ผักห้างนะคะผักขึ้นห้าง เฮาก็ไปขายเป็นหัว ถ้ามันหลายเนาะแต่ถ้ามันมันน้อยคุณยายก็สิขายเป็นขีด ผักแพงพี่น้องจ้าผักแพงในสลัดกรอบคุณยายมีไม่เยอะนะคะปีนี้ สลัดกรอบมีน้อยค่ะปีนี้ปีที่แล้วโอ้ยพี่น้องจ้า ซื้อหัวหนึ่งแถมสองหัวปีที่แล้ว ว้าวดอกดาวเรือง ดอกดาวเรืองแตกแล้วเป็นดอกแล้วพี่น้องจ้าดอกดาวเรืองคุณยาย อันนี้ดอกดาวเรืองพันนะคะดอกดาวเรืองพันใหญ่ ว้าวเจอขี้หมูมณิสาวขี้หมูคนขี้หมูมาใส่พี่น้องจ้ามือหนึ่งเฮ็ดงานอ้าดอกอันนี้ก็บานแล้ว มือหนึ่งเฮ็ดงานบ่ทั่วถึงค่ะพี่น้องจ้ามณิสาคนเดียวแลนซ้ายแลนขวา เฮ็ดหยังคือบ่แล้วจักอย่างพี่น้องจ้าห่อมักซิดาก็ยังบ่แล้ว ห่อมักซิดานี่ก็คือ มันห่อแล้วบ่เป็นดอกเนาะ เพราะว่า ห่อชุดหนึ่งชุดหนึ่งมันก็ขึ้น มันก็เลยว่า ห่อแล้วบ่เป็นมักซิดา แล้วก็ต้องมาเอาขี้หมูใส่สวนนะคะ หาเอาขี้หมูใส่สวนจนทั่วหมดเอาขี้หมูขี้เป็ดขี้ไก่ไปกวาดมาใส่ ต้องเอามาใส่ให้หมดทุกอย่าง เฮ็ดงานสวนพี่น้องจ้าเฮ็ดงานสวนงานสวน คุณยายก็สิต่อเติมออกไปเต็กกำลังคนงานกำลังมาขุดแปลงให้อยู่พี่น้องจ้า นี่ผักอันนี้ ผักอันชีลาว ผักชีลาวบ้านเฮาพี่น้องจ้าเกะเกะใส่แกงอ่อม เฮาผู้ทางใต้ก็มีได้ขอบสระผู้ ใต้สระก็จะมีนะคะกระเจี๊ยบแดงกำลังขึ้นพี่น้องจ้า คุณยายดุมากเลยคุณยายขยันมากเลยพี่น้องจ๋า แม่ประกายแก้วแก้วดีคนขยันนะคะ ลูกสาวสิได้เขิงบ่น้อมนิสาสิได้เขิงของคุณยายอยู่บ่ กระเจี๊ยบแดงค่ะพี่น้องจ๋านี่ขอบสระ ออกไปหมดแล้วกระเจี๊ยบแดงนี่ แล้วคนก็สั่งไผ่ยาได้พี่น้องเอ้ยลืมแล้วได้เนี่ย คุณยายให้มาเกี่ยวไอ้นี่ ให้มาเกี่ยวหญ้าแฝกนี่พี่น้องจ๋าไปตากแดด มาเกี่ยวแล้วก็เอายางมามัดมามัดมามัดแล้วก็ไปตากแดด เขาสั่งลูกค้าสั่งอันไผ่หญ้าสามสิบไผ่ พี่น้องจ๋า สิเว้าสู่ฟัง ไผ่หญ้าสามสิบไผ่ไผ่ละสามสิบบาท ยังบ่ได้แตะจักอันเลยพี่น้องจ๋า โอ้ยงานนี่เว้าเรื่องงานนี่หันถ้าบ่แยกตัวเฮ็ดอหลีหันบ่ได้พี่น้องจ๋ามนิสากับการพ่อมนิสา เบิ่งนี่กระเจี๊ยบขาวต้นนี้กระเจี๊ยบขาวนะคะนี่ กระเจี๊ยบขาวอันนี้กระเจี๊ยบแดง แม่นหมดเลยผู้พี่น้องจ๋าสลับกันไป กระเจี๊ยบขาวกระเจี๊ยบแดงผู้แม่นหมดเลย ผักคุณยายนะคะ ถ้าเบิ่งเร็วหันไปบ่เธอถืออันถ้าเบิ่งเร็วหันไปได้เร็วพี่น้องจ๋าอันนี้สิพาเบิ่งไปช้าๆบ่หมดก็บ่เป็นหยัง บ่หมดสวนกับมือใหม่ยังเอาใหม่เนาะ อันนี้ผักสะแงะได้พี่น้องจ๋า ผักสะแงะผักซีล้อมแม่นบ่ภาษากลางเขาเรียกผักซีล้อมบ่มนิสาก็บ่รู้คือกันนะเขาได้ยินเขาเรียกผักชีล้อม ผักบ้านมนิสาเรียกผักสะแงะ แล้วก็ผักอีหยังอีกบุเขาฮ้อง ลืมละ มันฮ้องบ่คือกันเนาะที่ว่าใส่แกงหน่อไม้หั่นนะ นี่กระเจี๊ยบคุณยายนี่กระเจี๊ยบขาว เจี๊ยบขาวกระเจี๊ยบแดงมีสองมีสองมีสองยี่ห้อพี่น้องจ๋ากระเจี๊ยบคุณยาย อันนี้มะละกอเตี้ยกำลังพี่น้องจ๋า กำลังค่ะมะละกอเตี้ยกำลังออกดอกค่ะ ออกดอกแล้วค่ะมะละกอเตี้ยไปช้าๆพี่น้องจ๋ามื้อนี้ไปช้าๆเอาสุอย่าง บ่หมดบ่เป็นหยัง เอาต้นนี้คือเหลือง ต้นนี้ทำไมใบเหลืองหรือว่ามันเป็นด่างเหรอ <laughs> โอ้สาบ่ได้แล้วเนาะมนิสาเมียนขึ้นได้เก้าโมงนี่ วันนี้มนิสาขึ้นเก้าโมงนะคะ ขึ้นทุกวันพี่น้องจ๋าเก้าโมงมนิสาสิขึ้นเก้าโมงเบิ่ง นี่คุณยายปลูกอย่างเนาะอันนี้ท้าเบิ่งตอนใหญ่เนาะพี่น้องจ๋านี่ คุณยายปลูกใส่ค้างใหญ่เลยนี่ให้มันขึ้น ให้มันขึ้นค้างให้มันขึ้นค้าง โอ้ยเนาะไม่หมดไม่หมดวันนี้ก็ไม่หมดค่ะ ป้า ถั่วพูคุณยายพี่น้องจ้า พี่ลึกพี่ลึกพี่ลึกสุดใหม่ได้เนี่ย ชุดเก่าเก็บไปหมดแล้วอันนี้แตกชุดใหม่ค่ะ โอ้โห สะอ่อนพี่น้องจ้าสะอ่อน ผู้ใดมาย่างก็ว่าโอ้ยสวนแม่ประกายแก้วพิลึกอหลี เดือนหน้านี้จะมีงานค่ะ เดือนหน้าพี่น้องจ้าสวนคุณยายมีงานเด้อเดือนหน้าผู้ใดสิมาเที่ยว งานเกษตรเขาหั่นล่ะเขาสิมาจัด งานเทิร์ดเดย์พี่สังมนิสาก็ฮ้องบ่เป็นดอก ได้ยินแต่คุณยายเว้า ตัดแต่งสวนใหม่ค่ะ มีงานค่ะ มีงาน โอ้ยเนาะอันนี้กำลังขึ้นนี่ บวบกำลังขึ้น บวบกำลังขึ้นค้าง ไปพี่น้องไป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  ไปเลยไปเลย ไปยาวๆเลยค่ะ อ๋อ อันนี้เป็นมากล่ะ อันนี้ปอเทืองนะคะ ต้นปอเทืองท่วมหัวล่ะ แดดส่องตา นี่เห็นไหมเป็นลูกแล้วกำลังขึ้นค้างนี่ กำลังขึ้นค้างเลย ค้างบักใหญ่บักโตพี่น้องจ้า ค้างบักใหญ่บักโตห้างพูยังบ่ไปดอกเนาะ ทางพ้นยังไม่ไปหรอก ยังไม่เดินหรอกมาเลี้ยวไปบ้านดีกว่า หลายหลายพี่น้องจ้ามะเขือ มะเขือก็ดกจังเลยนี่ เขือดกมะเขือดก มีแต่หน่วยพี่น้องจ้าผู้ ห้อยอุตุอนโตนอยู่ ห้อยอุตุอนโตนอยู่มะเขือกับสารพัดมะเขือได้ อันนี้เห็นมะเขือยาวอันนี้ มะเขือยาวป้ามะเขือยาวห้อยอนตุอนโตนอยู่ผู้ คักคักพี่น้องจ้ามนิสาอยู่ไกลไง อ่าอันนี้มะเขือยังอันนี้ลายๆนี่ นี่ มะเขือลายๆตะเปาะตะแปะนี่อ๋อดกเดินน้อยๆนี่ก็นอนไปตามดินโอ้ย ไปไปพี่น้องจ้าไปเลยไปเบย ไปเลยไปเลยนี่ อันนี้ก็มะเขือยาว อันนี้ก็ลุ้นอีกลุ้นหนึ่งได้มะเขือนี่ฮะดกดกต้นหนึ่งเก็บได้บักเป็น นี่มะเขือนี่สิดกพี่น้องจ้านี่ นี่ มะเขือลายๆยาวๆน้อยๆนี่จะดกมากเลยนี่ ดก เบิ่งมานี่ก็สองสามพันละพี่น้องจ้ามะเขือนะบงนี่ แถวนี้จะมะเขือนะคะ แถวนี้จะมะเขือมะเขือแลก็มี สวนมนิสาหามีหมดทั้งแลทั้งดำทั้งขาว นี่มะเขือแล่มะเขือแล่อ้ออ้ออ้อหัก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  มะเขือแล่คุณยายค่ะโอ้โอ้โอ้เฮ็ดของคุณยายหักแล้วเนาะเป็นโทษแล้วเนาะ ไปค่ะไปค่ะ บ่ค่อยมีเวลาหรอกค่ะมนิสาพี่น้องจ้า เฮ็ดหยังกับเฮ็ดฟ้าวเฮ็ดรีบนำเวลา มื้อนึงถ้าบ่ใส่ใจอหลีบ่ได้หยังเวลามันไปเร็ว โอ้ ฟ้าวงานหยังก็อยากเฮ็ดหมดซุอย่าง อันนี้หันจักมีหยังพี่น้องจ้ามนิสาฮ้องบ่เป็น อันนี้ฮะผักอันอันนี้กรอบแท้ๆได้เนี่ย อันนี้ก็หัวใหญ่คือกัน หัวใหญ่คือกัน เลดโอ๊กพี่สั่งให้พี่น้องจ้ามนิสาก็บ่เข้าใจกับคุณยายเนาะคุณยายเพิ่นเกษตรใหญ่เพิ่นฮู้จัก เลดโอ๊ก อันหยังบ่โอ๊ยเว้าบ่ออก ฮ้องได้อยู่หันไปบ่ออก เลดโอ๊กมันเป็นแบบใดสลัดแก้วสลัดกรอบสลัดอัน อันนี้สลัดธรรมดาสลัดหอธรรมดาสลัดหอม สลัดหอมตลาดทั่วไปมีค่ะอันนี้ อันนี้ก็หลายแบบนี้ก็หลายพัน อืม กำลังงามพี่น้องจ๋า อันนี้ผัก อันนี้ผักกาดอันนั้น ผักกาดดอกอันนี้ ผักกาดดอก อันนี้ฮะดกนี่ มะเขือที่มานิสาเว้าในดกมะเขือลายๆน้อยๆอันนี้นี่นี่ พอแค่นี้เนาะพี่น้องจ้า พอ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 แค่นี้ก่อนค่ะมนิสาหาเฮ็ดเวียกก่อน เฮ็ดเวียกนะมนิสาบ่ได้ดอกบ่มีผู้ซอยพี่น้องจ้ามนิสาเฮ็ดแล้วมนิสาสิพาย่างเบิ่งซื่อๆเจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะถ้ามีผู้ซอยนี่มนิสาก็อยากพาย่างเก็บของเนาะ เก็บของไปนำกันย่างตามดากมนิสา มนิสาสิพาเก็บของจนคุณยายไปขาย เจอกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ